สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้มนะครับ กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยครับ วันนี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่แปด มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ สายวิ่งสายรูดนะครับคู่เจาะก็จับให้เช่นเคยนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวัน จันทร์นะครับที่แปด วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คัดมาให้ตามสูตร เช่นเคยครับสายวิ่งสายรูดนะครับหวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับเป็นแค่ แนวทางนะครับ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราไปกันเลยนะครับที่สายวิ่งสายลูดนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ ที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับสายวิ่งสายรูด วิ่งรูดกันที่ สองนะครับ สองแล้วก็แปดนะครับ สำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับ คู่เจาะนะครับ จับไปที่ห้า สองนะครับ เจ็ด สอง แปด สองนะครับ แปด หนึ่งนะครับ แปด ห้า แล้วก็แปดเจ็ดนะครับ นี่คือหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่แปด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับคอหวยนะครับ ทุกคนทุกท่าน นะครับหวยให้ตามสูตรนะครับมีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจ ของทุกคนทุกท่านนะครับอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคอหวยลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ